คอม 6 Duelist เวอร์ชันใหม่เก่งกว่าเดิมเยอะมาก เพราะคราวนี้มาคู่กับ K'Sante และ Twisted Fate ที่จะทำให้แผงหน้าของเราถึกกว่าเดิม แถมได้ buff พร้อมไอเทมจาก Twisted Fate อีก เล่นยังไงไปดูกันเลย ต้นเกมผมได้นามาไว เลยรีหาผลไม้ Golden Age รี 2 ตัวแล้วได้เลย เส้นทางเศรษฐีกูมาละ augment แรกผมเลือก Heavy is the Crown เพิ่มตีไวให้นา drop เงินรัวๆ แล้วรอบวงล้อผมได้คาถาอีกเลยผสมกับธนูทำกุนซูให้นา เครื่องปั๊มเงินของเราเริ่มทำงานแล้วครับ ที่เหลือผมก็จะทยอยเก็บ Duelist ไว้ทุกตัวอัพ5ที่2-5เพื่อเก็บ win streak ไอเทมที่เหลือผมจะใส่ Gangplank ไว้ก่อนเพราะตัวนี้ก็ฟาร์มเงินให้เราได้ augment ถัดมาผมบ้าเงินเลยกด All That Shimmer ถ้ากดติดตามผมตอนนี้คุณจะรวยกว่าอีลอนมัสอัพ6ที่3-2ทำ Kraken ให้ Gangplank ถือไปก่อน กลางเกมผมไม่เจอตัว Duelist เลยเติม Strategist กับ Sniper ไปพลางๆ แล้วรออัพ8ที่4-1 roll หา Ashe อูเดีย แล้วนั่นเจอ Twisted Fate โคตรโชคดีอะ augment สุดท้ายผมเลือกเป็นของแสงทำ Kraken แสงให้ Ashe ผลปีศาจให้หา Double Strike หรือ Bullet Hell roll ต่อจนเจอลีซินได้6 Duelist พอดี เติมเซตเพื่อเชื่อม Juggernaut และ Soul Fighter อัพเลเวล9แล้วใส่ K'Sante ไอเทมผมโยกของตีไวมาให้ Twisted Fate ส่วน Ashe ใส่ดาบฮิวและมงกุฎมาเพิ่ม ของแท้งที่เหลือโยกใส่ K'Sante ได้ ทีนี้เราก็แค่ส่งอีกฝั่งกลับบ้านทีละคน ยิ่งนานยิ่งเก่ง เพราะเราได้ buff และไอเทมจาก Twisted Fate อีก แถมพอลีซิน2ดาวก็ยังแบกตอน late game ได้อีกด้วย โคตรจะ high cap อะ comp นี้ยิงแตกหมดเอาที่ 1 ไปเลยชิวๆอย่าลืมไปเล่น GSOT รอบ semi-final ก่อน 23 กันยาด้วยนะ